สวัสดีครับช่องเชฟพง finland นะครับ วันนี้จะพามาชมร้าน KFC เปิดใหม่นะครับที่ finland สาขาแรกเลยครับ นี่ครับ สาขาแรกได้เลิกเปิดวันนี้ครับ วันที่ 11 เดือน 11 เวลา 11.11 เนี่ยครับ คนก็จะมารอคิวตั้งแต่เช้าแล้วครับ สาขาแรกนะครับของ finland ครับ เริ่มต้นก็จะเปิด 4 สาขาครับ สาขานี้ก็จะเปิดเป็นวันแรกครับ สาขาแรกที่ Itäkeskus ครับห้างสรรพสินค้าครับ นี่ครับ ชื่อห้างครับ ทำเลที่ตั้งก็จะอยู่ที่ชั้นหนึ่งเลยครับ ชั้นแรก ขึ้นจากเมโทรมาก็เดินตรงมาเลยครับ เดินตรงมาจากเมโทรประมาณ 50 เมตรครับเหลืออีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับ ได้เลิกเวลาที่จะเปิด วันนี้ก็จะมีโปรโมชั่น 25 ท่านก็จะได้ทานฟรีครับ แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ แถวยาวแล้วครับ 25 ท่านแรกครับอากาศวันนี้ก็ประมาณ 5 องศาครับ ไม่หนาวมาก ที่ finland ครับนี่ครับไก่ผู้พันสาขาแรกที่ finland ครับ เปิดบริการในวันนี้ครับ ไก่ที่ใช้ ของ KFC ก็จะนำเข้าจากโปแลนด์ครับประเทศโปแลนด์ ไม่ใช่ของ Finland นะครับ นำเข้าไก่จากโปแลนด์ วันนี้ก็จะลอง ไปชิมดูครับว่ารสชาติ จะเป็นยังไงครับ จะได้มาตรฐานเหมือนที่เมืองไทยเหมือน ทั่วไปหรือเปล่าครับ ไก่ทอดก็จะมีหลากหลายเมนูครับ เวลานี้ก็จะเริ่มคลึกครื้นแล้วครับ ตอนนี้คิวก็ ล้นออกมาด้านนอกครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ กันครับ
Aurinkoinen päivä, mikä on tietysti hyvä tässä viime päivinä on satanut vettä. Ja juuri tällaista päiväähän tässä toivottiin, koska tässä ehkä joutuu hetken aikaa jonottaa tänään. Koittakaa jaksaa. Mä yritän pistää teille sellaista musiikkia, että pysyy lämpimänä. Mä oon Timo Sainio. Ja aina tuonne kello 18 saakka. Katsotaan, mitä kaikkea kivaa keksitään tässä tänään. Ja aikamoisia yllätyksiä on luvassa muun muassa tässä avajaisviikonloppuna. Kerron siitä vielä tässä tarkemmin, mutta nyt ei muuta kuin pysytään lämpimänä ja kohta sitten.
ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วครับ เหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีครับ ร้าน KFC ก็จะเปิดครับ นี่ครับด้านในครับ หน้าประตูครับ นี่ครับด้านนอกแถวก็จะยาว นี่เลยครับ นะครับนักข่าวก็มากันหลายช่องครับ ถือว่าให้ความสำคัญกับ KFC สาขาแรกที่ Finland ครับ ตอนนี้ร้านได้เปิดแล้วครับ นี่จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ หน้าร้านครับ KFC สาขาแรกที่ Finland ก็ได้เปิดบริการแล้วครับ ในวันนี้เวลา 11.11 นาฬิกาครับ วันที่ 11 เดือน 11 ครับ นะครับพามาชมบรรยากาศด้านในครับ นี่เป็นคนแรกครับ คนแรกที่ได้ทานฟรี1 ปี ครับตอนนี้ก็ได้ ไก่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศในร้านก็จะให้ นั่งทานเป็นชุดๆครับ ด้านนอกก็จะรอ นี่ครับเมนู ในครัวก็จะยุ่ง นี่ครับ สำหรับ วันนี้ KFC เปิดบริการวันแรกครับ แถวด้านนอกก็จะยาวไปสุด นะครับด้านนอกครับ ครับตอนนี้ก็ได้ จะห่อกลับบ้านครับ หลังจากรอคิวร่วม2 ชั่วโมงครับ วันนี้วันแรกเราก็ต้องมา ชมบรรยากาศครับ
Nyt vähän. Vähän, joo. Vähän. Joo. Ihan siis 5.
ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พาชมบรรยากาศ เปิดร้าน KFC วันแรกนะครับ สาขาแรกที่ Itäkeskus วันที่ 11 เดือน 11 เวลาที่เขาเปิดก็คือ 11 โมงเช้า 11 นาฬิกาครับ 11.11 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องเชฟพง finland ครับ สวัสดีครับ